สวัสดีค่ะเด็กๆแม่เอ AT4ART นะคะ วันนี้แม่เอจะชวนเด็กๆทุกคนนะคะ มาทำถุงใส่ของขวัญค่ะ มาดูอุปกรณ์กันเลยประมาณนี้นะคะ ใช้กระดาษสี A4 เนาะค่ะขั้นตอนแรกนะคะแม่เอก็จะวัดนะคะ5 เซนติเมตรคูณ5เซนติเมตรนะคะ เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ น้องๆก็วาดเตรียมไว้เลยนะคะ5คูณ5เซนติเมตรนะคะ แม่เอกลัวไม่เห็นเนาะก็จะใช้ปากกาเมจิกสีดำ ล่างเส้นให้อีกรอบหนึ่งนะคะ จากนั้นนะคะแม่เอก็จะวัด ข้างบนเนาะข้างบนแม่เอวัด9เซนติเมตรค่ะ นี่ประมาณ mark ไว้เลยนะคะ ส่วนด้านข้างนี่ก็8เซนติเมตรค่ะ ค่ะ mark ไว้ก่อนเนาะ ทำเครื่องหมายไว้ก่อนเนาะนะคะ จากนั้นนะคะแม่เอก็จะ วัด ให้ได้ตรงกึ่งกลางของสี่เหลี่ยมนะคะ ว่าประมาณตรงไหนเนาะ วัดขึ้นไปข้างบนนะคะ ให้ได้กึ่งกลางของสี่เหลี่ยม ด้านซ้ายด้วยนะคะ แล้วกึ่งกลางสี่เหลี่ยมอยู่ตรงไหน เรามาร์กไว้แล้วเนาะ โอเคค่ะ จากนั้นแม่เอก็จะวาดรูปเป็นคล้ายๆกลีบดอกบัวนะคะน้องๆ ด้านบนนะคะ ด้านบนเนี่ยแม่เอจะวาดเป็นกลีบดอกบัว นะคะ เป็นทรงกลีบดอกบัว นะคะ ค่อยๆวาด ค่อยๆล่างลงมาเนาะ เป็นทรงกลีบดอกบัวนะคะ นี่ประมาณนี้เลยนะคะ ส่วน อีกด้านหนึ่งแม่เอจะ วาดเป็นคอขวดนะคะ เป็นรูปคอขวดเนาะ มีหยักคอขวดด้วยนะคะ แล้วก็วาดเป็นรูปทรงขวดเลย เหมือนขวดนมนะคะ ขวดน้ำผลไม้อะไรอย่างนี้นะคะ นี่ อันนี้ก็เป็นกลีบดอกบัว ส่วนอีกอันนึงก็เป็นรูปขวดนมนะคะ ขวดแก้วอะไรเงี้ยนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะน้องๆ จากนั้นแม่เอก็จะทำสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ ให้ขนาดเท่ากับปากขวดนะคะ ปากขวดนมที่ ร่างไว้เนาะค่ะ เดี๋ยวเราจะเจาะรูนะคะ ตรงที่เป็นสี่เหลี่ยมยาวๆนะคะน้องๆ ค่ะ จากนั้นแม่ก็ตัดก่อนเนาะ ตัดประมาณนี้เลยนะคะ ตัดได้แล้ว1ชิ้นนะคะ แล้วแม่เอก็จะมาทำอีก1ชิ้นนะคะ เราจะมี2ชิ้นนะคะน้องๆ ทำเหมือนกันเลยนะคะ แล้วก็เอารูปที่เราล่างนั้นมาทาบอีกทีนึง แล้วก็ วาดลงไปนะคะ แล้วก็ทำการตัดเหมือนกันเลยค่ะ ก็ตัดไปเลยนะคะ นี่จะมี2ชิ้น อย่าลืมทำ ที่เจาะรูสี่เหลี่ยมแบบนี้ด้วยนะคะ เท่าคอขวดนะ ปากขวดแล้วนะคะ แล้วก็ตัดออกเลยนะคะ ทั้ง2ชิ้นเลยนะคะ ค่ะ จากนั้นแม่เอกก็จะทำการพับอย่างนี้เนาะ พับทบนะคะ พับทบให้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสตรงกลางนะคะน้องๆ จะจัดทรงเขาเนาะ นี่แล้วก็จะวางประมาณอย่างนี้นะคะ นี่จะเป็นทรงแบบนี้ นี่ เราใส่ได้ประมาณ จากนั้นนะคะแม่เอกก็จะ ทำการตกแต่งนะคะ ด้วย กระดาษสี นะคะ นี่เลย แล้วก็แปะไปเลยนะคะ ด้วยกาวนะคะ หรือกระดาษกาวสองหน้าก็ได้นะคะ ชนิดบางเนาะ หรือว่ากาวลาเท็กซ์ก็ได้นะคะ ตามแต่ที่เด็กๆถนัดเนาะค่ะ แม่เอก็จะ แปะลงไปเลย แปะแล้วก็ตัดออกมานะคะ ตามทรงเขาเลยเนาะ ค่ะแม่เอก็ได้แล้วนะคะ2ชิ้นนะคะ นี่แล้วก็แปะด้วยกระดาษสีเรียบร้อยแล้วนะคะ เจาะรูด้วยนะ เจาะรูตรงที่เป็นสี่เหลี่ยมยาวๆนะคะจากนั้นก็ทำการพับทบอีกสักรอบหนึ่งนะคะ จัดทรงเขาเนาะ ค่ะ ประมาณนี้เลยนะคะเด็กๆจากนั้นแม่เอก็จะใช้กรรไกรนะคะ ขนาดใหญ่หน่อยเนาะค่ะ แล้วก็ทำการทำให้เขางองอแบบนี้นะคะ จะได้เป็นทรงงองอนะคะ ทรงงองอ บวมๆตรงกลางหน่อยนะคะ ประมาณนี้เลย ให้เขาโค้งเป็นกลีบบัวขึ้นมานะคะ กลีบดอกบัวขึ้นมาเลย นี่ เรียบร้อยนะคะ แล้วก็จะจัดแต่งประมาณอย่างนี้เนาะ แล้วก็ จากนั้นแม่เอก็จะติดด้วยกระดาษกาว2หน้าชนิดบางนะคะ ตรงกลางเลยค่ะ น้องๆ นี่แปะไปเลย นะคะ แล้วก็แปะตรงนี้เลย ประกบกันแบบนี้นะคะ เอาด้านที่เหมือนกันประกบกันนะคะ น้องๆ ประกบกันเสร็จแล้ว แล้วก็ ใช้ด้านที่ มีสี่เหลี่ยม ยาวๆนะคะ วางลงไปเนาะ ก็จะได้เป็นหูจับได้อย่างนี้เนาะ แล้วแม่เอก็ จะเจาะรูเขานะคะ เพื่อจะร้อยเชือกเนาะ เด็กๆสามารถเจาะเอาคัตเตอร์เจาะก็ได้นะคะ เป็นวงกลม วงรี สี่เหลี่ยมก็ได้นะคะ แต่แม่เอใช้ตาไก่เจาะเนาะ ค่ะ จากนั้นเราก็ทำพออันนี้เสร็จแล้วแล้วก็ เราเอาริบบิ้นค่ะ ริบบิ้นมาร้อยเลยนะคะ พร้อมด้วยลูกกระพวนนะคะ จัดแต่งให้ดูน่ารักเนาะ พอเราใส่ของขวัญเข้าไปข้างในแล้ว แล้วก็ มัดให้ดูเรียบร้อยนะคะ ดูน่ารัก ค่ะ สำหรับเอาไว้ใส่ของขวัญ เครื่องประดับ หรือว่าของสำคัญอะไรต่างๆนะคะ ให้ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆของเรานะคะ พ่อแม่พี่น้องเราด้วยเนาะ ค่ะ นี่แค่ ทำจัดแต่งโบสักนิดนึงก็น่ารักแล้วค่ะน้องๆ นี่ใส่ของสำคัญสำคัญเครื่องประดับของขวัญ ต่างๆเนาะ ใครอยากได้ขนาดใบใหญ่ก็เพิ่มขนาดกระดาษได้นะคะ เพิ่มขนาดกระดาษเข้าไปเลยนะคะ เอาแบบทรงใหญ่ๆหน่อยเนาะ ค่ะ เพิ่มได้เลยเนาะ ค่ะ ถ้าถูกใจยังไงนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แม่เอด้วยนะคะ จะได้มีคลิปใหม่ๆและดีๆออกมาเรื่อยๆนะคะ สำหรับวันนี้แม่เอขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะเด็กๆ